ตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เจ้ากล้าดียังไง เมื่อได้ยินเสียงคำรามของอสูรเฒ่าเงาโลหิต เขาก็ลงมือโจมตีใส่ป้ายาวทันที เขาไม่ได้แยแสหลิงฮั่นเลยแม้แต่น้อย ว่าหลิงฮั่นนั้นจะตายหรือไม่ แต่เป็นเพราะเขาไม่รู้ว่าหลิงฮั่นได้เอายันลูกท้อติดตัวออกมาด้วยหรือไม่ ถ้าหลิงฮั่นนำยันลูกท้อติดตัวออกมาด้วยแล้วก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ต่อให้หลิงฮั่นตายไป มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่อย่างใด แต่ถ้ายันยังอยู่ในมือวิถีโอสถล่ะ แล้วที่ผ่านมาทำไมเขาต้องฝืนพยายามมากขนาดนี้ด้วย นอกจากนี้เขายังสงสัยว่าหลิงฮั่นนั้นครอบครองสมบัติล้ำค่า เขาจึงตัดสินใจที่จะสังหารหลิงฮั่นทันทีที่ได้รับยันลูกท้อมาแล้ว และแย่งชิงโชคลาภอันยิ่งใหญ่ทั้งหมดของอีกฝ่าย โดยธรรมชาติแล้วหลิงฮั่นจะตายภายใต้เงื้อมือของผู้อื่นไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะเคลื่อนไหวทันทีอย่างไร้ความปราณี หืม ป้ายาวชะงักเล็กน้อย ไอ้แก่นี่กล้าที่จะโจมตีเขาจริงๆอย่างนั้นหรอ ดวงตาของเจ้าบอดหรือไง ที่เจ้าไม่รู้ว่าข้าเป็นใคร แส่หาความตาย ป้ายาวกล่าวอย่างเย็นชา หันฝ่ามือกลับแล้วกระแทกไปยังอสูรเฒ่าเงาโลหิต เสียงฟ้าร้องดังสนั่น สายฟ้าแลบกลายเป็นแม่น้ำสายยาว ตราประทับแห่งเต๋าจำนวนนับไม่ถ้วน ที่กระเพื่อมอยู่ภายใน ให้ความรู้สึกที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก อสูรเฒ่าเงาโลหิตหน้าซีดด้วยความตกใจ พวกเขาทั้งคู่นั้นเป็นผู้ฝึกตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ แต่ช่องว่างระหว่างเขาและอีกฝ่ายนั้นกว้างจนไม่สามารถอธิบายได้ ปัง ด้วยการฟาดเพียงครั้งเดียว อสูรเฒ่าเงาโลหิตถูกส่งลอยกระเด็นไปไกล เขาก็อักเลือดออกมา และออร่าของเขาก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง เขาเป็นเพียงผู้ฝึกตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ขั้นต้นเท่านั้น และช่องว่างระหว่างพวกเขานั้นเกินตรรกะความเข้าใจได้โดยสิ้นเชิง อสูรเฒ่าเงาโลหิตล้มลงและแทบจะไม่สามารถยืนได้ ผมสีขาวของเขานั้นร่วงหล่น ตอนแรกผมของเขานั้นก็มีน้อยอยู่แล้ว และตอนนี้ศีรษะของเขานั้นเปลือยเปล่าอย่างสมบูรณ์ และเขาก็ได้กลายเป็นคนหัวล้าน ใบหน้าของเขาซีดเผือด และตาซ้ายของเขาถลนออกมาจากเบ้าตา ทำให้มันดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก อสูรเฒ่าเงาโลหิตกระอักโลหิตออกมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับเส้นผมที่ค่อยๆร่วงลงมา สายฟ้านั้นเปล่งประกาย ให้เห็นทุกครั้งที่เขากระอักโลหิตออกมา นี่เป็นเพราะว่าการโจมตีของป้าเหยานั้นน่ากลัวเกินไป และได้เจาะลึกเข้าไปในกระดูกของเขาอีกด้วย อสูรเฒ่าเงาโลหิตอดไม่ได้ที่จะหน้าซีดด้วยความประหลาดใจ ประการแรก เนื่องจากบาปเคราะห์แห่งสวรรค์ พลังชีวิตของเขานั้นแห้งเหือดไปหมดแล้ว เมื่อก่อนเขายังเป็นชายหนุ่มรูปงาม และตอนนี้เขากลายเป็นชายที่ดูอัปลักษณ์ ตอนนี้เขาถูกป้าหยาวทำร้ายพลังชีวิตของเขาโดยตรง ด้วยการโจมตีนี้ เลือดทุกคำที่เขากระอักออกมานั้น เทียบเท่ากับการใช้พลังชีวิตเศษเสี้ยวของเขาทำให้บาดแผลเก่าที่เกิดจากบาปเคราะห์แห่งสวรรค์ได้รับการกระทบกระเทือน ออร่าของเขานั้นลดลงอย่างบ้าคลั่ง จากระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ จากวังที่ห้า วังที่สี่ วังที่สาม แล้วมันก็ไม่หยุดลงแม้ว่าจะลดลงไปยังวังแรก หลังจากนั้นก็ลดลงทันทีไปยังระดับตัดวิญญาณ นี่เป็นการกล่าวเกินจริงมากเกินไปหรือไม่ แน่นอนว่าไม่เลย ตัวตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ขั้นสมบูรณ์ มีพลังต่อสู้ที่สามารถสังหารตัวตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ขั้นต้นได้ภายในหนึ่งกระบวนท่า ยิ่งกว่านั้น ป้าเหยาก็ยังเคยเป็นถึงอดีตผู้สืบทอดของตำหนักเมคาสนีอีกด้วย ยิ่งตอนนี้อสูรเฒ่าเงาโลหิตอยู่ในสภาพบั้นปลายชีวิตด้วยแล้ว พลังต่อสู้ของเขาจึงไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด เพราะงั้นมีหรือที่จะสามารถต้านทานการโจมตีของป้าเหยาได้ อสูรเฒ่าเงาโลหิตไม่ได้ถูกฆ่าตายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ในทางกลับกัน ระดับการฝึกตนของเขาลดลง ซึ่งนี่ก็ดีมากแล้ว ระดับการฝึกตนของอสูรเฒ่าเงาโลหิต ลดลงไปจนถึงระดับกลางของผู้ฝึกตนระดับจิตวิญญาณหยิน และก็หยุดลง แขนขาของเขานั้นชา เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง จริงอยู่ที่ระดับการฝึกตนนั้นสามารถฝึกฝนขึ้นมาใหม่ได้ แต่เขายังคงสามารถฝึกฝนจากระดับจิตวิญญาณหยิน สู่จิตวิญญาณปฐพี แล้วก็วิญญาณสวรรค์ อย่างไรก็ตามพลังชีวิตของเขาได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง ดังนั้นเขาจะมีชีวิตไปได้อีกนานแค่ไหน ร้อยปี หรือ หนึ่งพันปี เกรงว่ายังไม่ทันที่พลังบ่มเพาะของเขาจะกลับไปเป็นระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ เขาคงจะสิ้นชีพไปก่อนแล้ว กล่าวอีกนัยยะหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าป้าเหยาจะไม่ได้สังหารอสูรเฒ่าเงาโลหิต แต่โชคชะตาของชายชราก็ถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องตาย อสูรเฒ่าเงาโลหิตนั้นตัวสั่น ระยะเวลาครบรอบหนึ่งร้อยล้านปีกำลังจะใกล้มาถึงแล้ว ซึ่งเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกแค่ไม่ถึงร้อยปีเท่านั้น เพราะงั้นมีหรือที่เขาจะไม่หวาดกลัว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ดูเหมือนว่าจะใช้เวลานานมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันเกิดขึ้นเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ลมหายใจเท่านั้น การประทะกันของพวกเขานั้นรวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจ ทุกคนรู้สึกสับสนเล็กน้อย ทำไมพวกเขาถึงรู้สึกเหมือนมีอะไรผิดปกติบางอย่างกับเหตุการณ์นี้ ไม่ใช่ว่าอสูรเฒ่าเงาโลหิตมาสร้างปัญหากับหลิงฮั่นใช่หรือไม่ ก็แล้วทำไมเขาถึงเลือกที่จะต่อสู้แทนหลิงฮั่นล่ะ ป้าหยาวเพียงแค่ชำเลืองมองไปยังอสูรเฒ่าเงาโลหิต จากนั้นจึงถอนสายตาออก แม้ว่าคู่ต่อสู้จะอยู่ในระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้เช่นกัน แต่อสูรเฒ่าเงาโลหิตเป็นเพียงตัวตนที่ไร้ค่าในสายตาของเขา นอกเหนือจากระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ที่มาจากขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์แล้ว อสูรเฒ่าเงาโลหิตประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป ป้าหยาวไม่ได้สังหารอสูรเฒ่าเงาโลหิตเช่นกัน และแม้แต่การฆ่าขยะประเภทนี้ก็ทำให้เขาเสียเวลา เจ้าครอบครองสิ่งใดอยู่ ข้ารู้สึกสนใจจริงๆ ป้าหยาวจ้องมองไปยังหลิงฮั่น ตอนแรกเขานั้นไม่คิดจะพูดอะไรไร้สาระกับหลิงฮั่น และตั้งใจจะสังหารแย่งชิงสมบัติมาในทันที เพราะอย่างไรหากใช้การตรวจสอบผ่านจิตวิญญาณ ก็ไม่มีความลับใดที่สามารถหลบพ้นได้อยู่แล้ว แต่ในเมื่อการโจมตีของเขาถูกขัดขวางเอาไว้ได้ ความร้อนรนที่มีในตอนแรกจึงลดลง ท้ายที่สุดแล้ว เขาเป็นผู้ฝึกตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ ดังนั้นเขาจึงต้องรักษาชื่อเสียงของเขาด้วย ถ้าเขาประสบความสำเร็จในการโจมตี เขาจะจากไปทันที เขามีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า แม้แต่หยาชินลู่ก็ไม่สามารถแยกแยะลักษณะและรูปลักษณ์ของเขา และออร่าของเขาได้อย่างชัดเจน ก็แล้วไงล่ะ หลิงฮั่นยิ้ม โดยที่ไม่รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะมีสิ่งใดอยู่ในตัวเจ้า ตอนนี้มันจะเป็นของข้าแล้ว ป้าเหยากล่าว และแอบปิดกั้นพื้นที่โดยรอบอย่างเงียบเชียบ หากไม่ใช่ราชานิรันดร์ที่จงใจใช้สัมผัสสวรรค์ตรวจสอบแล้วก็ ก็ไม่มีทางเด็ดขาดที่คนนอกจะรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้ และด้วยเหตุนี้ทุกสิ่งทุกอย่างถึงอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาแล้ว หลิงฮั่นส่ายหัว ข้าไม่ได้คิดเช่นนั้นนะสิ เจ้าหนู เจ้าคิดว่าที่นี่คือเมืองวิถีโอสถหรือยังไง ป้ายาวกล่าวอย่างเย้ยหยัน ก็จริงอยู่ว่าที่นี่มีผู้สืบทอดจากขุมอำนาจราชานิรันดร์อยู่มากมาย แม้แต่สุดยอดอัจฉริยะอย่างหยางชิลู่ก็อยู่ที่นี่ด้วย เพราะงั้นเขาจึงไม่กล้าสังหารใครแบบสุ่ม แต่ในกรณีของหลิงฮั่นล่ะ เขารู้ดีว่าหลิงฮั่นนั้นเป็นทายาทตัวน้อยของเมืองวิถีโอสถ และถ้าหากเขาสังหารหลิงฮั่น แม้ว่าผู้นำของเมืองวิถีโอสถจะไปยังตำหนักเมฆาอัสนีเพื่อทวงความยุติธรรม แล้วอย่างไรล่ะ พวกเขาจะทำอะไรกับข้าได้ ช่างน่าขัน หลิงฮั่นยิ้มอย่างแผ่วเบาและกล่าวว่า อันที่จริง ที่นี่ก็ไม่ใช่เมืองวิถีโอสถ และอาจารย์ของข้าก็ไม่อยู่ที่นี่ อย่างไรก็ตาม มีสิ่งที่น่าสนใจ และน่าอัศจรรย์ใจมากมายที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ฮะ ไหน เจ้าลองยกตัวอย่างมาสิ ป้าหยาวเอ่ยถามอย่างไม่แยแส พร้อมกับก้าวเดินเข้าหาหลิงฮั่น ถึงแม้ว่าความเร็วในการก้าวเดินของเขาจะไม่เร็ว แต่ทุกๆฝีก้าวล้วนแต่แฝงไปด้วยอำนาจแห่งการกดขี่ เพราะฉะนั้นจิตใจจะรู้สึกหนักอึ้งอย่างบอกไม่ถูก อำนาจของตัวตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ฝึกตนระดับโลกียนิพพานจะต้านทานได้ไหว ป้าหยาวจงใจเดินอย่างเชื่องช้า เพราะในเมืองวิถีโอสถก่อนหน้านี้ เขาถูกปรมาจารย์จื่อเฉิงขับไล่จนต้องเสียหน้าอย่างแรง ถึงแม้สิ่งที่เขาทำอยู่ในตอนนี้ จะไม่สามารถแก้แค้นปรมาจารย์จื่อเฉิงได้ แต่หลิงฮั่นก็เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ความรู้สึกเจ็บปวดของเขาจึงบรรเทาลงบ้าง ไม่มากก็น้อย ป้าหยาวค่อยๆทรมานหลิงฮั่น และนี่ทำให้เขารู้สึกพึงพอใจ แน่นอนว่าเขามีความมั่นใจเป็นอย่างมาก มิเช่นนั้น เขาจะสังหารหลิงฮั่นทันที และดึงวิญญาณออกมาแล้วแย่งชิงสมบัติและจากไป การก้าวเดินแต่ละครั้งของเขา ส่งผลให้สีหน้าของผู้คนมากมาย รู้สึกถึงความกระอักกระอ่วน ราวกับจิตใจจะระเบิดออกมา บัดซบ หูนิ้วโกรธจัดและชี้นิ้วไปยังป้าหยาว เจ้ากล้าข่มขู่หลิงฮั่นของนิ้ว และก็กล้าทำให้นิ้วรู้สึกอึดอัด เจ้าต้องตาย แน่นอนว่าป้าหยาวไม่เก็บคำข่มขู่ของหูนิ้วมาใส่ใจ เขาทำเพียงแค่ยิ้มและมองไปยังหูนิ้ว ด้วยแววตาชั่วร้ายเล็กน้อย ในช่วงที่ติดอยู่ในระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้มาเป็นเวลานาน เขามีงานอดิเรกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกับบุรุษหรือสตรี เด็กสาวตรงหน้านี้นอกจากจะงดงามแล้ว ยังดูบริสุทธิ์มากอีกด้วย ถึงแม้นิสัยของนางจะดูป่าเถื่อนอยู่บ้าง แต่มีหรือที่เขาจะสนอ่ะฮะ ข้าจะตายเหรอ ป้ายาวส่ายหัว และพูดว่า ข้ามิเชื่อ แต่ข้าว่าเจ้าควรเชื่อนะ เสียงอันเย็นชาที่แฝงไปด้วยจิตสังหารดังขึ้นด้านหลังของป้ายาว